<laughs> โอ้ย เมื่อวันก่อนผม ได้ทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะ คาดิรอฟนะผม ผู้นำสาธารณรัฐเชเนียของรัสเซียครับผมนะ ซึ่งก็เป็นพันธมิตรนะ คนใกล้ชิดของปูตินนะ ที่ทำสงคราม แล้วก็มีกองกำลังติดอาวุธเป็นของตัวเองนะ ซึ่งได้ออกมาเล่นทางการเมืองนะ ก็ไม่ค่อยเห็นคนนี้ออกมาพูดอะไรบ่อยสักเท่าไหร่ เพราะว่าคนก็น่าจะลืมๆกันไปแล้วนะว่า คนนี้ยังมีบทบาทอยู่ในสงครามรัสเซียยูเครนอยู่หรือเปล่านะผมนะ ก็ถูกตะวันตกคว่ำบาตรอยู่นะ ล่าสุดครับผมก็มีคำตอบจากประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับผมนะ เกี่ยวกับเรื่อง <laughs> ที่อะไรสักอย่างเนี่ย คาดิรอฟเนี่ยที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยว่าถ้าเขาได้รับคำสั่งจากเบื้องบนนะก็เขาจะจับตัวประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยนะได้รวดเร็วกว่าสหรัฐที่ไปจับตัวมาดูโรอีกนะผมนะ ก็จะใช้เวลาน้อยกว่าอย่างแน่นอนนะผมนะ ล่าสุดนะผมได้ไปเจอบทความหนึ่งมา เขาบอกว่า มีการรายงานว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้ครับผมของยูเครนนะกล่าวถึงแนวคิดว่าสหรัฐอาจทำปฏิบัติการนะแบบเดียวกันกับที่เคยมีข่าวกับมาดูโรนะผมนะ ต่อต้านนะฮะรามซานนะผมคาดิรอฟผู้นำเชเนียผมเพื่อส่งสัญญาณแรงกดดันต่อรัสเซียครับผมนะ <laughs> คือเหมือนมีนักข่าวไปถามประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะว่าให้ทรัมป์เนี่ยพาตัวคาดิรอฟเนี่ยนะออกจากรัสเซียนะผมเขาจับใจความบทสนทนานี้ได้นะว่านี่ไงครับตัวอย่างของมาดูโรเนี่ยใช่ไหมล่ะ พวกเขาดำเนินการปฏิบัติไปแล้วนะผลลัพธ์ทุกคนก็เห็นกันทั่วโลกนะว่าทำได้รวดเร็วมากนะ งั้นก็ให้พวกเขาทำปฏิบัติการอะไรสักอย่าง กับเออเขาชื่ออะไรนะคาดิรอฟใช่ไหมกับฆาตกรคนนั้นน่ะบางทีปูตินอาจจะได้เห็นแล้วทบทวนบางอย่างนะว่า เขาคนนั้นเนี่ย ก็น่าจะหมดวาระไปแล้วนะ <laughs>